ข้าวซอย ข้าวปุ้น ไข่ลูกเป็ด พะโล้ สบายดี โอ้ ซุปผักก็มีครับพี่น้อง อันนี้ขายจังได๋อันนี้
จานละ 20,000 เจ้า
อ๋อ 20,000 กีบต่อชุดหนึ่งเนาะ เอาชุดหนึ่ง เอา 20 ผัก เอาซุปผัก อันนี้มีหยังนี่
แกงเห็ดเจ้า
อ๋อ แกงเห็ดนางฟ้าเนาะ
โดย
ชุดละ 20,000 กีบ
แม่น
แต่เด้อ ซุปผัก เมนูอาหารพื้นเมืองที่ลาวเหนือ ก็มีแกงเห็ดฟางพี่น้อง ใส่ผักกาดบ่แม่ค้านี่เนาะ
ผักกาดก็ใส่ ใส่
อ๋อ โดย เมนูสตรีทฟู้ดตลาดกลางคืนที่ Udomxai ครับ ใจเด้อ นี่ครับ มีบ่อนกินข้าวแลงพร้อมพี่น้อง บ่อนนั่งกินข้าวเขานะ ถือว่าเป็นบ่อนที่หากินอาหารได้หลายร้านค้าเลยครับ ผมเจออีกหนึ่งเมนูแซ่บครับพี่น้อง ต้มหน่อขมครับ ของดีที่ลาวเหนือครับ ช่วงนี้มาที่ลาวเหนือหากินหน่อขมครับ ว้าว แกงหน่อไม้ แกงหอย ปิ้งเป็ดพี่น้อง โอ้ เป็ด ตีนมันเนาะ อ๋อ ตีนเป็ด โดย อันนี้มีหยังมันน่ะนี่
อันนี้มันเครื่องในควาย
อ๋อ ขายจังไดอันนี้ฮะ
จานละแสน
จานละแสนกีบเนาะ อ๋อ โดย เครื่องในควายพี่น้อง นี่คือบรรยากาศยามเย็นตลาดกลางคืนครับ โอ้ สบายดี สาวสวยสบายดี ไส้อ่อนขายจังได ไส้อ่อนนะ ขายจังได อ๋อ 60,000 ไส้อ่อนหยัง หมูหรือควาย หมูเนาะ เอาชุดหนึ่ง เอาคนนี้ เออ โดย เอาใส่ถุงเด้อแม่ค้าเด้อ คนงามเด้อ <laughs> ไส้อ่อนย่าง 60,000 กีบครับ อันนี้ซี่โครงแล้วก็มีหมูสามชั้นครับ ปิ้งไก่ก็มีเด้อ น้องสาว จุดนี้เรียกว่าหยัง
ตลาดกลางคืน
ตลาดกลางคืนเนาะ โอ้ โดย ตลาดกลางคืนแขวงอุดมไซครับ สาวสวยอุดมไซปิ้งไส้อ่อนสู่กินครับพี่น้อง เมนูแก้หนาว สบายดี <laughs> คักขนาดพี่น้อง นึ่งผักครับ จะมีกะหล่ำ มะเขือพวง แล้วก็มีมะเขือลาย ผักกาด แล้วก็แจ่วปลาแดกพี่น้อง อันนี้ต้มเปื่อยครับ ตีนหมู ขาหมู แล้วก็มีไก่บ้าน จ้ำแจ่วส้มพี่น้อง อันนี้ตำเนาะ
แม่น ตำป่า
ตำป่า โอ้ ใส่ป่าอย่างเนี้ยนี่ ตำป่าพี่น้อง เพิ่นเปิดสมือบ่ไปขายอยู่นี่
โดย
อ๋อโดย60,000กีบเนาะ
โดยไม่ได้หรอแม่
ฮะคนงามอันนี้มีอย่างคนงาม
เข้ากับป่า
ฮะ ข้าวจี่บ่อ๋อ
เข้ามง
อันนี้เป็นอาหารมงเนาะอ๋อโดย ข้าวปลาปลาพี่น้อง เจอของแซ่บทีเด็ดที่ตลาดกลางคืนอุดมไซครับย่างไส้อ่อนหมูครับ เพื่อขายเป็นชุดชุดละ60,000กีบครับ
ปุ่มเครื่องสั่งปุ่ม
น้องสาวซื้อยังครับ
ซื้อฟ้า
ว้าวนางฟ้านี่วะ อู้นางฟ้าสบายดี
โดยสบายดี
<laughs> เมนูเด็ดครับ
ตักเลยเหรอนะมี
เออหน่อยนึงก็ได้ลูก ต้องใส่หลายเออเท่านั้นก็ได้แล้วมันมีเค็ม
ขยันนะแม่ค้าเนาะทั้งแม่ทั้งลูกเนาะหาช่วยกันเนาะ
โดย ค่ะ
ขายข้าวจะโม่งไหมคะ
มาตั้งแต่3 โมงแลง
อ๋อ
3 โมงแลงเปิดห้าง
บ่ฟ้า
อ๋อเอาข้าวนี่มาทาไข่เนาะ แซ่บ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 พี่น้อง อาหารมงครับ
ที่แบบโผมง
ฮะอย่างก็
โมเมีย
อาหารมงพี่น้อง อันนี้ก็สามมงเหรอ
เออ
<laughs> อันนี้ร้านขายยำทะเลครับมียำปูม้ายำกุ้งสด แล้วก็มีพวกแมลงทอดครับดักแด้แมงจีซอน ป้าพี่น้องเลย ตามทะเลครับพี่น้องเมื่อกี้นะ ขายลูกเป็ดครับ ข้าวซีเนี่ยไปกินข้าวแรงร้านอยู่ ถัดจาก ตลาดกลางคืนไปน้อยหนึงครับพี่น้องจะเป็นร้านพวกปิ้งเป็ดครับนี่เขาไปกิน ข้าวแรงร้านปิ้งเป็ด ที่อุดมไซย่างไส้อ่อน น้ำจิ้ม อันนี้แม่น้ำจิ้มปิ้งเป็ดครับ ของแท้เลย น้ำจิ้มปิ้งเป็ดร้านนี้แซ่บขนาดพี่น้อง ซุปผัก ซุปผักกระแซบเผ็ดขนาด รสชาติเข้มข้นขนาดพี่น้องซุปผักนะ
ไปบางห้านนี่เว้าลาวบ่ได้เด้เป็นจีนฮ้อแบบอาข่านี่ที่ยังฮ้อบ่ได้
ปกตินี่มันจะจืดๆนะ ไส้อ่อนแบบขมสุดๆเลยพี่น้อง ใครแต่น้ำจิ้มมันสบ น้ำจิ้มร้านปิ้งเป็ดแซ่บที่สุดพี่น้อง